คุณเครียดจนประสาทจะกินอยู่หรือเปล่า ให้ฟังคลิปนี้เลยนะครับ ผมมี สอง วิธีที่จะช่วยทำให้คุณนั้นคลายความเครียดของคุณได้ หลายคนเครียดเรื่องการงานการเงินของคุณกำลังถูกฟ้องอยู่ไม่รู้จะจ่ายเงินลูกน้องยังไงดีในสิ้นเดือนนี้ บางคนเครียดกับความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณทำไมครอบครัวแม่งแตกแยกได้ขนาดนี้นะครับหลายคนมีความเครียดจนกระทั่งนอนไม่หลับประสาทจะกินบ้าไปแล้วนะฮะมาดูกัน สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการให้คุณนั้นเขียนลงกระดาษก่อนเลยยายออกมาว่ามันมีความเครียดอะไรอยู่บ้างในตอนนี้ ให้คุณเอากระดาษนั้นมาอ่านขณะที่อ่านให้คุณนั้นหัวเราะไปเลยกับความเครียดของคุณ เฮ้ยแม่งฉันจะถูกฟ้องอีกแล้วนะครับฉันจะถูกฟ้องอีกแล้วเลยตอนนี้ไม่รู้จะจ่ายเงินลูกน้องยังไงดีหัวเราะแม่งเลย <laughs> แม่งถูกฟ้องอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะจ่ายเงินลูกน้องยังไงในสิ้นเดือนนี้ กูไม่มีเงินจะจ่ายลูกน้องแล้วนะครับ ให้คุณลองทำดูนะครับ ฟังดูตลกดีแต่ลองดูนะครับวิธีที่สองยิ่งแปลกขึ้นไปใหญ่ท้าให้ลองนะครับ หลังจากที่คุณอาบน้ำเสร็จแล้วนะให้ตัวเปียกๆอยู่เลย ยังไม่ต้องเช็ดตัวให้เอาเกลือถูกต้องครับ เกลือนะครับ เป็นเกลือสปาก็ได้ เกลือปรุงทิพย์ก็ได้เลย ให้คุณถูตามตัวด้านหน้าด้านหลังนะครับขณะที่ถูให้คุณคิดไปด้วยว่าขอล้างพลังงานไม่ดีไม่ดีความเครียดออกไปนะครับล้างความเครียดออกไปจากตัวฉันล้างความเครียดออกจากออร่าฉันล้างความเครียดออกจากจักระฉันนะครับให้คุณลองดูฟังดูแปลกดีใช่ไหมล่ะแต่ท้าให้ลองนะครับมีผลยังไงบ้างฝากคอมเมนต์มาด้วยเลย